สถานการณ์โควิด -19 ในจังหวัดอุดรธานีวันนี้ค่ะ พบผู้ติดเชื้อที่ตรวจด้วยวิธี RT-PCR จำนวน 10 ราย ส่วนที่ตรวจหาเชื้อด้วยวิธี ATK ค่ะ มีจำนวน 112 ราย เป็นการติดเชื้อในจังหวัดทั้งหมด ไม่พบผู้ติดเชื้อจากนอกพื้นที่ค่ะ มากที่สุดอยู่ที่อำเภอเมือง 4 ราย มีผู้สัมผัสเสี่ยงสูง 9 ราย คิดเป็น 90% ผู้ติดเชื้อที่รับการรักษาอยู่ในโรงพยาบาลค่ะ 154 ราย เป็นผู้ป่วยอาการรุนแรงที่รักษาตัวอยู่ในห้อง ICU ค่ะจำนวน 4 ราย ผู้ป่วยที่เริ่มมีความเสี่ยงจะมีอาการรุนแรงหรือว่ามีโรคร่วม 150 รายค่ะ ผู้ป่วยที่ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ 9 ราย ผู้ติดเชื้อสะสมอยู่ที่ 52,734 รายค่ะ วันนี้ไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่ม ทำให้ยอดผู้เสียชีวิตสะสมของจังหวัดอุดรธานีอยู่ที่ 443 รายค่ะ โดยตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมเป็นต้นมาค่ะ จังหวัดอุดรธานีมีผู้ติดเชื้อโควิดไปแล้ว 31,546 รายค่ะ มีผู้เสียชีวิต 275 ราย โดยกระทรวงสาธารณสุขค่ะได้แจ้งสิทธิการรักษาโควิด -19 หลังยกเลิกพรกฉุกเฉินค่ะ โดยสามารถรับการรักษาจากกองทุนที่ผู้ป่วยมีสิทธิ์ กรณีอาการวิกฤตสามารถรักษาได้ทุกที่ค่ะ ทางภาครัฐและภาคเอกชน ตามระบบของ UCEP Plus ทั้งนี้นะคะ ให้เบิกค่าใช้จ่ายรักษาพยาบาลตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดได้ค่ะ